ต่อเนื่องไปดูกรณีของเสริมสร้าง Power Corporation หรือว่าหุ้น SSP
ครับ
ก็พูดถึงมาโดยตลอดนะฮะ เป็นหุ้น Renewable ขนาดเล็ก
อือฮึ
แต่การเติบโตน่าสนใจ
ครับ
แล้วก็เป็นบริษัทที่มีผลประกอบการเนี่ยมั่นคงนะฮะ การขยายตัวอาจจะไม่ได้หวือหวาวืดวาดแบบโตปีละ 30-40% เหมือนกับ
ครับ
Renewable ตามคอนเซปต์
อือฮึ
นะ แต่การเติบโตของเขาเนี่ย มันมั่นคงและแข็งแรง
อา
ในแง่ของกำลังการผลิตก็มีเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ อย่างต่อเนื่อง
ครับ
แล้วก็ปีนี้เองเนี่ย
อือฮึ
นะฮะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งปีที่ต้องจับตามองเพราะตามแผนงานแล้วเสริมสร้าง power เขาจะกลับมาขยายกำลังการผลิต มากขึ้น ซึ่งก็แน่นอนนะครับ พอเป็นหุ้นโรงไฟฟ้าพลังงานทดแทนเนี่ย
ครับ
การขยายกำลังการผลิตก็เป็นปัจจัยหลักในการ สร้างรายได้ให้ได้เพิ่มเติมในอนาคต
อือฮึ
ล่าสุดเนี่ยทางคุณชยุทธหลีหะเจริญกุล ประธานเจ้าหน้าที่บัญชีและการเงินของ SSP ก็ได้ระบุเกี่ยวกับมติที่ประชุมคณะกรรมการเมื่อวันที่ 1 กุมภาพันธ์ ซึ่งก็อนุมัติการลงทุนนะครับในโครงการโรงไฟฟ้าขยะชุมชน ขององค์การบริหารส่วนตำบล หรืออบต.เมืองคงจังหวัดนครราชสีมา กำลังการผลิตติดตั้ง 9.9 เมกะวัตต์ มูลค่าลงทุน 2,290 ล้านบาท โดยเสริมสร้าง Power จะเข้าไปถือหุ้นนะครับในสัดส่วน ไม่ต่ำกว่า 80% นอกเหนือจากที่อบต.เมืองคง
ครับ
ยังมีการเข้าไปลงทุนในโครงการโรงไฟฟ้าขยะชุมชนของเทศบาลตำบลบ้านซ่อง จังหวัดสุราษฎร์ธานีกำลังการผลิตติดตั้ง 9.9 เมกะวัตต์มูลค่า ลงทุนนะครับ 2,283 ล้านบาท
อือฮึ
โดยเสริมสร้างจะเข้าไปถือหุ้นอยู่ในสัดส่วน
อือฮึ
51% ของมูลค่าการลงทุนโดยรวม
นะครับนอกเหนือจากโรงไฟฟ้าขยะทั้งสองแห่งที่ชัดเจนเรื่องของการเข้าไปลงทุนแล้วนะครับ เมื่อวันเดียวกันฮะ1 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาเนี่ยบอร์ดก็ยังอนุมัติให้เสริมสร้างนะครับเข้าไปศึกษาความเป็นไปได้ในการลงทุนโครงการโรงไฟฟ้าพลังงานลมนะครับใน2แห่งด้วยกันครับแห่งแรกก็คือมณฑลผิงตงนะครับที่ประเทศไต้หวันนะครับกำลังการผลิตประมาณสัก38เมกะวัตต์ด้วยกัน และก็อีกหนึ่งโครงการครับก็คือที่จังหวัดปาโกประเทศฟิลิปปินส์นะครับกำลังการผลิตติดตั้งเนี่ย150เมกะวัตต์นะครับนอกจากนี้นะครับหากว่าผลการศึกษาพบว่ามีความเป็นไปได้ในการลงทุนบริษัทก็จะมีการนำเสนอที่ประชุมคณะกรรมการนะครับเพื่อพิจารณาการลงทุนต่อไปนั่นเองนะครับนะฮะ
ก็น่าจะได้ความชัดเจนนะครับในแง่ของกรอบระยะเวลาเกี่ยวกับการดำเนินการศึกษาข้อมูลตรงนี้คือไม่เกินช่วง
ครับ
กลางปีนะก็คือเดือนมิถุนายน
ครับ
สำหรับ 2 โครงการลม
อือฮึ
1 อยู่ที่ไต้หวันกับอีก 1 อยู่ที่ฟิลิปปินส์
ครับ
นะฮะก็นี่เป็นแผนการขยายกำลังการผลิตของเสริมสร้าง Power ซึ่งแน่นอนแล้วนะฮะพอพูดถึงพลังงานทดแทนเนี่ย
ครับ
ก็เป็นเทรนด์ของโลกแต่โอกาสหรือ opportunity ในประเทศไทยเองก็ต้องถือว่าค่อนข้างจะจำกัด
อือฮึ
แต่ก็นะฮะก็ว่ากันไปตามสภาพการเพราะด้วยปริมาณสำรองไฟด้วยความต้องการปัจจุบันในประเทศไทยเองก็ถือว่าตัวเลขมันอยู่ในระดับที่สมดุล
อืม
นะดังนั้นการจะเพิ่มกำลังการผลิตในส่วนใดนั้นอาจจะต้องรอนโยบายรัฐ
อือฮึ
นะฮะแต่มันจะไม่ใช่ลักษณะของการเพิ่มปริมาณสำรองละแต่มันต้องเอาพลังงานทดแทน
อะฮะ อืม
เข้ามาทดแทน
อ๋อ
พลังงานหลัก
อาๆใช่
ที่ใช้กันอยู่ไม่ว่าจะเป็นถ่านหินหรือว่าก๊าซธรรมชาติหรือน้ำมันก็ว่ากันไป
อือฮึ
นะฮะแต่ทีนี้ opportunity ในต่างประเทศเนี่ย ก็ดูแล้วมีเข้ามาอย่างต่อเนื่องและอย่าลืมนะเสริมสร้างเนี่ย
ครับ
เขาเก่งในการหาดีล
อืม
ไม่ได้หวือหวา
ครับ
ไม่ได้จับทุกดีลที่หาได้
อือฮึ อะฮะ
นะแต่เลือกจับเฉพาะตัวที่ดูแล้วนะฮะน่าจะสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับบริษัทได้ แล้วก็เสริมสร้างเองเนี่ย เป็นผู้ประกอบการไทยเจ้าแรกที่เข้าไปลงทุนโรงไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์แบบติดตั้งบนพื้นดินก็คือโซลาร์ฟาร์มที่ประเทศมองโกเลีย
อืม
อันนี้มันเป็นตัวสะท้อนอย่างหนึ่ง
ครับ อา
นะฮะว่าเสริมสร้างเลือกเดียว
อา
อาจจะเป็นดีลที่คนนึกไม่ถึงแต่มันให้ผลตอบแทนที่คุ้มค่ามองโกเลียคุณสุภชัยเคยเห็นผู้ประกอบการไทยรายไหนไปลงทุนไหม
ๆครับ ยังไม่เคยเห็นเลยนะยังไม่มีเลยนะมองโกเลีย
อ้าวก็น่าจับตามองนะฮะในแง่ของโครงการลมที่ฟิลิปปินส์
<chuckles> ครับ ครับ อือฮึ
กับที่ไต้หวัน
ครับ
ว่าจะศึกษาออกมาแล้วเป็นอย่างไรจะคุ้มค่าต่อการลงทุนหรือไม่
อือฮึ
บริษัทหลักทรัพย์ดาโอประเทศไทย คงคำแนะนำซื้อหุ้น SSP นะครับให้ราคาเป้าหมายไว้ที่ 9 บาทต่อหุ้น ส่วน Asia Plus กำหนดคำแนะนำเป็น underperform อันนี้เป็นมุมมองที่แตกต่างนะ
ครับ
แต่ก็มองมุมบวกในระยะยาวแต่ช่วงสั้นนี้ให้ราคาเป้าหมายไว้เพียงแค่ 7 บาทเท่านั้น
อืม
นะอันนี้ก็เป็น 2 มุมมองนะฮะที่ ดูแล้วมีความแตกต่าง
อือฮึ
มีทางบริษัทหลักทรัพย์หยวนต้าประเทศไทยเพิ่มเติมในแง่ของข้อมูลเป็นอย่างไรคุณสุภชัยครับ
ครับทางหยวนต้ามองว่า2ดีลที่ก็คือโรงไฟฟ้าขยะทั้ง2แห่งตรงนี้นะครับหยวนต้ามองว่าจะสร้างกำไรให้กับตัวของเสริมสร้าง Power นะครับปีละ100ถึง150 ล้านต่อปีเลยนะครับโดยให้ราคาเหมาะสมของ SSP อยู่ที่9บาท65 สตางค์นะครับหรือว่ามี upside เนี่ยประมาณสัก 16% นะครับโดย upside ที่เพิ่มเติมเนี่ยแน่นอนนะครับก็หลักๆก็มาจาก2โรงไฟฟ้าที่ว่านี้นะครับที่จะเกิดขึ้นนะครับในช่วงประมาณสักปี 2569 ตามเงื่อนไขของการ COD นั่นเองนะครับนะฮะอันนี้ก็เป็นมุมมองที่หลากหลายนะสำหรับนักวิเคราะห์นั่นเองนะครับ